ก็กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาติดตั้งชุดโซล่าเซลล์นะครับ ชุด 3 แรงม้านะครับ 8 แผง เป็นตัว 550 วัตต์นะครับ โครงเหล็กกัลวาไนซ์ หลังจากเที่ยวสงกรานต์เสร็จนะครับ ลุยงานต่อครับทีมงานช่างตู่บาดาล ไม่มีแดดนะครับ ช่วงประมาณเกือบบ่าย 1นะครับผม น้ำก็ไหลเต็มท่ออยู่นะครับผม ทีมงานก็กำลังเก็บสายไฟนะครับผม โอปิตะเมอร์เลยแหละนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะตีดินนะครับผมเดี๋ยวจะตีดินไม่ได้นะครับ เป็นแผงนะครับ 550 วัตต์สองด้านนะครับ half cell ทีมงานก็กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ผมเรื่องของความเรียบร้อยนะครับ ความสะอาดนะครับ เสร็จจากโครงนี้นะครับ วันนี้มี 2 โครงนะครับชุดโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ทีมบาดาลก็มีเจาะหนึ่งบ่อนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทีมงานทำไม่ทันนะครับ ลูกน้องขาดแคลนนะครับ ตอนนี้ ก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจอยากจะเจาะน้ำบาดาลหรือจะติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามช่างตู่บาดาลมาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0933292565 นะครับ หรือจะไปรับชมผลงานนะครับในช่องทาง YouTube ช่างตู่บาดาลนะครับ หรือจะเป็นเพจ Facebook ช่างตู่บาดาลนะครับ ผมโทรสอบถามกันได้ครับ สวัสดีครับผม